คือน้องเพิ่นก็อยู่ในความโศกเศร้าแบบว่ายังแม่ก็เพิ่งจากไปประมาณ2
4 เดือนแต่พ่อนะหากะเดือนปลาย
บ่4 แล้วบ่ แต่แม่น่ะ4เนาะ
โดย
4 เดือน
มาพ่ออีกบัด
ในระยะบ่ฮอดปีเนาะ
แม่น
แม่น
แม่จากไปแล้วต่อมา
ต่อมาพ่อ
พ่อ
แม่จากไปได้2 เดือนแล้วก็พ่อต่ออีก
พ่อต่ออีกเนาะสบายดีอีกเทื่อหนึ่งมั้งหะ
สบายดี
เป็นใดล่ะอยู่กับอ้ายสองคนบ่
โดย
ยามมื้อแลงจักโมงเจ้ากลับมาเรือนนี่
อืม
ฮะ จักโมงค่ำบ่จะมาเรือน บ่ลูกหรือว่าอ้ายเจ้าไปหาอยู่เรือนเพื่อนเอื้อยเจ้าผู้บ่เพื่อนลุงเจ้าผู้บ่
ค่ำ
ฮะ
เฮามาเอง
มาเองพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อเนาะ อันนี้บ่บ่อยู่บ่เซาน่ะ ไก่กับคนก็อยู่นำกันเลย
โดย ย้าน
ไก่เจ้าบ่นี่
ไก่อ้าย
อ๋อเพิ่นที่ว่าเพิ่นไปเลี้ยงไก่เฮ็ดเวียกเลี้ยงไก่น่ะบ่
โดย
ประตูอยากได้เจ้าได้อยากได้ประตูหยังก่อลูก ประตูไม้บ่
โดย
เป็นบานประตูไม้บานเยี่ยมไม้เนาะ
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย บ่มันอยู่เพิ่นเซาก็เนาะมีแต่ใยแมงมุมเอาซะบาบุญสาละวันมอบเงินให้เจ้า 100,000 กีบเด้อ
ขอบใจ
เอาไว้ซื้อสิ่งน่าจำเป็นแน่เนาะขนมบ่กินหลายเด้อ โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมากะพี่เด้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาทางบ้านน้องผือ เนาะ ตามมาเฮือนซาน บ้านซ่องของน้องน้ำผึ้ง ที่ว่าทางบ่าวเสียงเพิ่นไปมอบข้าวสารกับปลากระป๋องกับหมี่หั้นน่ะพี่น้องเอ้ยที่เป็นทางพระอาจารย์เพิ่นได้มา ให้บ่าวเสียงมอบข้าวมอบของให้เนาะพี่น้องเอ้ย ก็เลยเนาะเห็นได้ยินน้องเพิ่นว่า อยากได้บานประตูเนาะเฮือนซานของเอี้ยมพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญก็เลยนำมาเนาะ กับบ่าวเสียงมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องขอกราบสบายดีเด้อขอให้พี่น้องเบิดสุขสู่คน เนาะพี่น้องเอ้ยพบพ้อพบเจอกับบ่าวบุญสาละวันเด้
แต่ว่าเพื่อนเราก็ติดทาง
อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะเข้าไปเบิ่ง บ่อนอยู่บ่อนเซาเพิ่นเนาะสอง อ้ายน้องอยู่ปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ย นะพี่ทางพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
โอ้ สบายดีเด้อทางน้องน้ำผึ้งเนาะ
อืม
โดยขอติดไมค์เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะยืมไมค์ทางบ่าวเสียงเพิ่น
ต้องติดไมค์ได้เสียงเพิ่นบ่ค่อยได้ยินได
เนาะ โดยถ้าว่าอาศัย
อืม
ทางบ่าวบุญมีไมค์เรียบร้อยได้นี่เนาะ ทางพี่น้องบ่ได้ยินเลย <laughs> โดยเนาะ
ทางป้า
ทางป้าบ่นี่
หรือว่าทางเอื้อยซะเนาะ
ทางเอื้อยเนาะ
โดยสบายดี
ทางเอื้อย
เอื้อยแบบว่าลูกพี่ลูกน้องเนาะ
พี่น้อง
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่เฮือนซานลานแป้นเพิ่นน่ะ
แม่
โอ้เพิ่นล็อกประตูไว้เนาะ
แล้วไปเจอกัน
อ๋อแจน้ำนางบ่
โดย
สบายดีทางบ่าวเชียงเนาะได้มานำกันสองคน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ อ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราว่า อยากได้ประตูเรือนว่าซั่น
โดย
เราว่าเป็นฝาสังกะสี บัดเบิ่งมาเบิ่งแล้วแม่นนี่เหรอห้องน้ำกับสังกะสีเบิดเลย
อ๋อโดย
เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งครัวทั้งแห่เพิ่นก็บ่มีเนาะ แบบอยู่ในเมืองพี่น้องเอ้ยเนาะแบบ เชิญจั่งใดบ้างเนาะพี่น้องเอ้ยเป็นแบบ ทุกข์อยู่ในเมืองก็ว่าได้เนาะเสียงเนาะ
โดย แต่ว่าจะยากตรงที่ว่าบ่มีผู้ปกครองนี่แหละบ่มีผู้ปกครองในครอบในครัวขาดเสาหลักนะพี่น้องเอาง่ายๆซะ
แม่น โดย
คือน้องเพิ่นก็อยู่ในความโศกเศร้าแบบว่ายัง แม่ก็เพิ่งจากไปประมาณ2
4 เดือนแต่พ่อนะหากะ
บ่4 แล้วบ่
เดือนปลาย
แต่แม่น่ะ4เนาะ
โดย
4 เดือน
มาพ่ออีกบัด
ในระยะบ่ฮอดปีเนาะ
แม่น
แม่น
แม่จากไปแล้วต่อมา
ต่อมาพ่อ
พ่อ
แม่จากไปได้2 เดือนแล้วก็พ่อต่ออีก
ต่ออีกเนาะ
อืม
ก็บ่แปลกพี่น้องที่ว่าน้องเพิ่นลักษณะเป็นแบบนี้เนาะอาจสิแม่นความซึมซับแล้วก็ความซึมเศร้าเนาะในครอบครัว
แม่
โรคซึมเศร้า
แล้วก็ทางด้านจิตใจพี่น้องเอ้ย บ่อีหล่ะ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งมั้งหะ
สบายดี
เป็นใดล่ะอยู่กับอ้ายสองคนบ่
โดย
ยามมื้อแลงจักโมงเจ้ากลับมาเรือนนี่
อืม
ฮะ จักโมงค่ำบ่จะมาเรือน บ่ลูกหรือว่าอ้ายเจ้าไปหาอยู่เรือนเพิ่นเอื้อยเจ้าพู้นบ่เรือนลุงเจ้าพู้นบ่
ค่ำ
ฮะ
เฮามาเอง
มาเองเพราะว่ามันก็บ่ไกลปานใดเดะพี่น้องเนาะย่าง
โดย
แม่
มาก็ได้เนาะ
แม่
บ่ไกลกันปานใด ยามมื้อเช้าน่ะเจ้าไปเองบ่
โดย
อ้ายเจ้าไปเฮ็ดเวียกจักโมง
7 โมง
7 โมงเนาะ ที่มานั่งใกล้กันก็ได้ล่ะมานั่งใกล้กันเด้อ เด้อนั่งนำเอื้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะบ่บุญขอสัมภาษณ์เนาะให้พี่ให้น้องแล้วก็มาอัปเดตเนาะเรือนชานลานแป้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
เดี๋ยวบ่เชียงไปกลับรถบ่เด้อบ่บุญ
โดย
เพราะว่ามันกลับต้องไปกลับทางพุ่นนะ
แม่นๆๆทางแคบพี่น้องล้มรถพอล้มรถคอยเข้ามาเมื่อกี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ให้ทางบ่เชียงเพิ่นไปกลับรถก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ สอบถามเนาะบุญก็เห็นแต่ในคลิป บ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อพี่น้องเอ้ย น้องน้ำผึ้งเนาะเมื่อกี้ก็พากันถามทางเข้ามา เนาะพอดีทางบ่เชียงเพิ่นก็ มามอบ เครื่องของเนาะเป็นสะพานบุญทางพระอาจารย์เพิ่นอยู่ฝั่งไทย มอบข้าวสารอาหารแห้งเป็นหมี่ บ่ลูกมักกินอยู่บ่หมี่ ฮะ
โดย
โดย
จะมักกินหมี่หยังที่สุด หึ
มีรสส้ม
มีรสส้ม พอดีเด้บ่เสียงซื้อมารสส้มเมื่อกี้เนาะ
ถือใจ
ถือใจอยู่เด้เนาะ มักใส่ไข่นำบ่ ใส่ไข่ไก่นำบ่
เลย
<laughs> เพิ่นเรียนฮอดปใดล่ะ
ป.5
เรียนฮอดป.5 พู้นแหละ
โดย
โอ้เพิ่นเรียนเก่งอยู่บ่
ก็พอได้อยู่นำไปเรียน
เนาะอายุ10ปีฮอดป.5แล้วพี่น้องเอ้ย
ก็อยู่ออกแต่หักป.4 ออกนี่ ของแม่โซแฮงเดะแม่โซหนัก บ่มีคนเอาแม่นำบัด
อืม โดย
แม่เสียแล้วบัดนี้ให้ขับกลับเข้าไปโรงเรียนเขาให้ขึ้นป.5 แล้วก็
อืม
บ่ไปบัดนี้
โดย
ว่าบ่มีหมู่ว่ะ ว่าเป็นแนวใดจั่งบ่มีหมู่ว่ะ
อืม
เขาบ่เล่นนำว่ะ
แม่โซนี่จักปีจักโดนบ่เพิ่นโซ
แต่ได้น้ำผึ้งเลยได้
เพิ่นโซมาตลอดเลยตั้งแต่น้ำผึ้งเกิดมาแล้วก็โซมาเลยบ่
แม่นตอนอันถือพาน้ำผึ้งก็ย่างก็บ่คล่องบ่อันนั้นนะ แล้วก็ได้น้ำผึ้งแล้วก็ ล้มเลยย่างบ่ได้เลย
จั่งแม่นเพิ่นผิดกรรมผิดหยังบ่จักเนาะ
จั่งว่ามันอยากเป็นคืออัน กรรมพันธุ์เด้แม่เราก็เป็นได้
อ๋อที่อยู่ในเรือนเจ้าน่ะบ่
โดย
อ๋อที่ว่าทั้งพ่อตู้น่ะที่ว่าคือกันบ่พี่น้องคือกันบ่
บ่
ที่ว่าเพิ่นย่างตาบอดหยังเข้าเรือนนั่นบ่
แม่นอันนั้นเป็นน้องแม่เรา
อืม
เป็นอ้ายอันเอื้อยเพิ่นอ้ายอัน ของอันแม่เพิ่น
อืม คือว่าอยู่ในเรือนเจ้าน่ะขอโทษมีทั้งแม่ก็โซบ่พิการบ่
โดย
แล้วก็ทั้ง
โซไปบ่ได้กันกับคือแม่น้ำผึ้งหักแม่น้ำผึ้งยังไข้บ่ได้บีบบ่ได้หยังเพราะว่าแม่น่ะได้บีบ24ชั่วโมงเลยแม่ในเรือนน่ะ
ปวดบ่
แม่น่ะปะแล้วมันโกะมันจังเขาเลย
อืม เป็นกรรมพันธุ์เนาะ แต่ว่าเพิ่นโซมานี่แปด
คือลุงก็ตาบอดลุงก็
ผู้อ้ายของแม่บ่
อ้ายของแม่เพิ่น
อ้ายของแม่เพิ่นตาบอดเนาะ
แม่
อืม
อันตาบอดตั้งแต่อายุ2ปี
โอ้แต่น้อยพู้
แม่เป็นขี้กากเด้ เป็นขี้หิดแบบมันลามใส่ตา
อืม อืม
แต่กี้ยังบ่มียาปัว
โดยๆ
คือสิเพิ่งป้าเพิ่งลุงก็คือแนวนี้แหละ
เนาะ
เป็นคือกัน
แม่นี่เป็นป่วยโซตั้งแต่คลอดน้ำผึ้งออกมาเนาะแล้วก็โซมาเลย10ปีเนาะ
แม่น 10ปีเต็มเลย
10 ปีเต็มเลยแล้วก็ส่วนพ่อนี่ ติดคุกบ่
แม่น
พ่อติดคุก
แล้วก็เป็นขี้หิดหยังแหละ
เป็นขี้หิดเป็นติดพยาธิพะเยาอยู่ในหั้นเนาะ
แม่น
แล้วก็โซบ่
โซ ออกมาก็บ่ข้ามคืนก็เสีย
อืม
ยังช็อกแม่อันเสียแล้วก็ยังบ่ทันอันนั้นบัดพ่อต่อนะ
ช็อกแม่เสียยังบ่พอ2เดือนบ่
แม่น
พ่อก็มาเสียเติมอีก
โดย
ขออนุญาตถามอีกบัดหนึ่งพ่อเพิ่นติดคุกจักปีอะตั้งแต่เพิ่นเสียมา
ก็บ่ได้โดนใดประมาณ ได้บ่สี่ แต่สงกรานต์
อืม
เด้ ฮอดบ่ปี
เออ อืมๆๆๆ โธ่ อันนี้ก็เลยเนาะมอง นึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่นี่บ่อยนาง บ่ เว
โดย
ลาอ้ายมานี่เฮ็ดกับข้าวให้กินบ่ หรือว่าเพิ่นซื้อข้าว
มีแต่ซื้อของกินสุก
ซื้อของกินสุกมาเนาะ
ไปซื้อ โดย
ใช้ขออนุญาตเขาไปเบิ่งเฮือนแหน่ได้บ่นาง
ไขเพิ่นเบิ่งลูก
ไปไว้เขาไปเบิ่งเฮือนแหน่ให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่พี่น้องเอ้ยนี่บ่ที่ว่าเจ้าว่าจะได้ประตูน่ะ โอ้ประตูบานใหญ่เลยเนาะ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหา เข้าไปเบิ่งอีกล่ะ พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อเนาะ อันนี้บ่บนอยู่บนเสาน่ะ ไก่กับคนก็อยู่นำกันเลย
โดย อยาก
ไก่เจ้าบ่นี่
ไก่อ้าย
อ๋อเพิ่นที่ว่าเพิ่นไปเลี้ยงไก่เฮ็ดเวียกเลี้ยงไก่น่ะบ่
โดย
อันนี้พี่น้องใช้จะนอนอยู่ไสล่ะ
นอนอยู่ในมุ้งนะ
นอนอยู่ในหมู่กับอ้ายบ่
โดย
พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อเนาะ ป้าโต พี่น้องเอ้ย เฮือนซ่านเพิ่นกะ เนาะ เป็นประตูสังกะสีเนาะ
โดย
ประตูอยากได้เจ้าได้อยากได้ประตูหยังก่อนลูก ประตูไม้บ่
โดย
เป็นบานประตูไม้บานเยี่ยมไม้เนาะ
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย บ่มันอยู่เป็นเช้ากันเนาะมีแต่ใยแมงมุม มาลูก ลูกอ้ายสองคนยามอ้ายมาจังมานอนนำอ้ายอยู่นี่บ่
โดย
โดยใช้ห้องน้ำเจ้าอยู่ไสซะ พาบ่าวเบิ่งเบิ่งหา <laughs> ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็เป็นบานประตู ห้องน้ำเนาะเป็นสังกะสีพี่น้องเอ้ย เนาะ เครื่องซักผ้าใช้ได้อยู่บ่
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่เนาะ เครื่องซักผ้าตั้งแต่ดนแล้วบ่ซื้อดนแล้วบ่
แต่แม่ยัง
ตั้งแต่แม่ยังพุ่นเนาะเงินพ่อแม่หามา พี่น้องเอ้ย ใช้ทั้งข้างหลังพาเบิ่งมาอีกล่ะเรือนซานเจ้านี่ นี่พี่น้องทางนี้ประตูคือกันเนาะ พี่น้องเอ้ย โดย คือสุดแต่นี่แหละเนาะ
โดย
พี่น้องไปฮะ <laughs> โดย น้องน้ำผึ้ง อันนี้เป็นดินของน้องๆเพิ่นเลยเนาะเรือนซานเพิ่นเลยบ่
ดิน มูล
เป็นดินมูลเลยเนาะ อันนี้กับพี่น้องกันบ่
แม่นน้าสาว
น้าสาว แค่แต่อยู่ใกล้เรือนพี่น้องนำแน่เนาะ
แม่น
อันนี้บ่ได้ล่ะเจ้าอยากได้แบบนี้บ่
โดย
บานประตูแบบนี้บ่ บานหน้าต่างบานประตูไม้พี่น้องเอ้ย เป็นหยังล่ะเจ้าคือจักได้บานประตูไม้ ญ้อนหยังลูก
มันเสียงดัง
อ๋อประตู อันนี้มันเสียงดังเนาะ
โดย
ครับมันบ่มั่นคงแน่เนาะ
ย้านคนมางัดกลางค่ำกลางคืน เพิ่นว่ากลางคืนเทื่อมีคนย่างซอก
แม่นบ่
โดย แม่นเขายังมาลักไก่บ่ <laughs> เพิ่นเลี้ยงไก่เด้
นี่พี่น้องเอ้ยประตูรั้วเพิ่นก็นี่เนาะ ค่านี่ไปบ่เอ่ยรั้วเพิ่นน่ะ
แม่น
รั้วก็บ่มีเนาะ ยามค่ำคืนเวลานอนนี่ย้านอยู่บ่ลูก หึ
ย้าน
ย้านอยู่ อ้ายเพิ่นอายุ14ปีบ่
โดย
อ๋อ ไปเฮ็ดเวียกเลี้ยงไก่ในสวนเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดยในทุ่งนา
เพิ่นได้เดือนเท่าใดเกาะ
เดือน ละล้าน
เดือนละล้านกีบ
โดย
ก็ไล่เป็นเงินบาทก็ประมาณ1,800พี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณ1,800 1,900
หาวๆบัด
เอาแหละ ข้างในเพิ่นก็ คือว่าเนาะมันมีแต่เด็กน้อยอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นรกเพิ่นเหื้ออยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่างๆเจ้าก็อนามัยกวาดเรือนเจ้านี่เด้อลูกเด้อ จะมีฟอยล์อยู่บ่
โดย
ฟอยล์กวาดเรือนมีอยู่บ่
มี
มีอยู่เนาะ
บ่มีพลอยแข็ง
บ่มีฟอยล์แข็ง
โดย
มีแต่ฟอยล์อ่อน ให้เจ้ากวาดเด้อหม้องเจ้าอยู่เจ้านอนน่ะเด้อเพราะว่าย้านขี้เข็บมันงอดเด้ยามกลางคืนมันไต่เข้าไปขบขาเด้อให้ย้อนนะ เห็นบ่
โดย
ปัดเป็นอยู่บ่เรือนปัดเป็นอยู่บ่
ปัดเป็น
ซักเครื่องนี่ซักเองเป็นบ่
ซักเป็น
ใช้เครื่องจักรเครื่องปั่นนี่บ่
ปั่นบ่เป็น ซักเป็น
ฝันบ่เป็นมีแต่ซักมือ
ปั่นบ่เป็นมีแต่อ้ายแหล้วปั่นให้เนาะ
แล้วอ้ายไปเวียกแล้วก็ซักมือ
ยามอ้ายบ่อยู่แล้วซักมือ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นลำบากอยู่เอื้อยเนาะ
อืม
เพราะว่า เพิ่นเสียขอโทษพ่อเพิ่นเสียได้จักเดือนแล้ว
พอนะประมาณเดือนปลาย
หาก็ได้เดือนปลายหนึ่ง จัดอยู่นี่เลยบ่จัดงานศพอยู่นี่บ่
บ่เพราะว่าเลิกลากันแล้วเดะ
อ๋อ
ก็อยู่เรือนแม่เพิ่น
คือว่าง่ายๆเพิ่นปะหย่าร้างกันแล้วเนาะกับแม่เพิ่นนี่เนาะ
แม่นแต่น้ำผึ้งจักปีวะ ประมาณ6 ปีบ่
ประมาณ5-6ปีเนาะ
อืม
หลังจากนั้นเพิ่นก็ติดคุกเนาะ
แม่น
โอ้เป็นหยังพี่น้องเพิ่นก็ได้เสียไปแล้วเนาะเราก็บ่พูดถึงก็อย่าเนาะเพิ่นย้านเป็นสะเทือนน้ำจิตน้ำใจของน้องเพิ่นเนาะ
โดย
มีแต่อยู่นำเอื้อยเนาะ
โดย
<laughs> ไว้ละ เคยเห็นน้าบ่าวอยู่บ่สองคนเคยเห็นอยู่บ่
เคยเห็นบ่
เคยเห็นในคลิป
เคยเห็นในคลิป
โดย
เมื่อกี้บ่าวยังมาหาเจ้า จื่อแต่หน้าบ่จื่อชื่อบ่ มาเมื่อกี้แม่นบ่าวเสียงเด้อ บ่าวเสียงน้อย อันนี้แม่นบ่าวบุญสาละวัน เนาะ มาในทีมงานเดียวกันเนาะทีมงานบ่าวเตียงทอง แล้วก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่น คือพระอาจารย์ทางบ่าวเสียงมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเพิ่นเบิ่งในคลิปและเห็นในคลิปเห็นในโทรศัพท์แล้วเพิ่นอีต้นเจ้า เด้อ เพิ่นก็เลยมาช่วยเหลือเจ้า ดีใจอยู่บ่ หึ
โดย
จักมีหลายคนแล้วบ่มาช่วยเหลือเจ้าหลายคนแล้วบ่
ไผเมื่อวาน
ไผว่านมาหาเจ้า จื่อบ่ บ่จื่อ
บ่าวพามี
<laughs>
กับสาวลำพร
อ่า
วัง ก่อนที่เจ้าสิมาน่ะ สาวบุญตา
อืม เพิ่นมามอบเครื่องมอบของให้บ่
โดย
อืม
ซื้อขนมมาฝาก คือแม่อยู่เรือนน่ะกะอยู่ได้นำคลิปนำซุเจ้าหั้นใด
แม่นบ่
เบิ่งคลิปอันเบิ่งเบิดทีมงานของบ่าวเตียงแล้วรู้เบิด
อืม รู้เบิดเนาะ
<laughs> แม่น
อืม
พอบ่อยากนอนกลางเว็นนำนอนกลางเว็นเลยเมื่อยตื่นมาเลย
โดย เจ้าก็มีแต่ได้เบิ่งแม่นะเนาะ
แม่นเอาลูกแล้วก็เบิ่งแม่
มีลูกจักคนล่ะเจ้า
มีคนหนึ่ง
ลืมถามชื่อเสียงเรียงนามเอื้อยปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะชื่อว่าแนวใดเกาะ
ชื่อนาง
ชื่อสาวนางเนาะอายุจักปีล่ะ
โดย 24
24 ปี
โดย
มีครอบมีครัวเนาะมีลูกสองคน
มีลูกคนหนึ่ง
ลูกผู้หนึ่ง
โดย
ปัจจุบันผัวไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่
โดย
อืม ได้ดูแลแม่เนาะ
แม่น
แล้วก็มาดูแลหลานอีกบัดน้องเนาะ
แม่น
อืม โดยพี่น้องจั่งใดก็สู้ๆเด้อนางเด้อถ้าว่าเพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยอยากช่วยเจ้า เนาะได้เห็นอีต้นสงสารเจ้าแล้ว บ่าวสิมาหาใหม่เด้อ เห็นบ่
โดย
ถ้าว่าบ่าวถูกเลขมื้อแลงนี่บ่าวซื้อให้โลดมื้ออื่นนี่ ถูกเลขหกโตเด้ <laughs> ถูกเลขแต้มสองโตนี่บ่พอจุไปแล้วเนาะ
แม่น
บานประตูหนึ่งก็บ่พอซ้ำมันเป็นบานใหญ่เด้เนาะ
โดย
บานใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อืม โดยหาฟังเบิ่งมื้อแลงบ่าวซื้อเลขหกโตลองเบิ่ง ถ้าว่าถูกนี่บ่าวสิ เฮ็ดบานประตูให้แล้วเฮ็ดสีเรือนให้ใหม่เลยบูกะโลให้อีกกระเบื้องให้อีกเนาะ
โดย
<laughs> เห็นบ่หากว่าสิลองซื้อเบิ่งมื้อแลงนี่ บอกบ่บุญก็บ่ค่อยเล่นเลขดอกพี่น้องนะแต่ว่าเฮาได้เว้าไปแล้วเผื่อมีดวงโชคชะตามา <laughs> เนาะ ถ้าว่าบ่ได้
มื้อนั้นล่ะ
หือ
เพิ่นว่าเอื้อยเฮาฝันว่าแม่เฮามาบอกเลขว่ะ
นั่น
บอกให้เฮาซื้อเลขให้ว่ะ351ว่ะ ทางเอื้อยก็ลืมเลยบัดออกอีหลีเดะ
ออก91บ่
ออก351เลยเลขเวียดหั้นเด้
โอ้
ลืมเลย
บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อแล้ว
บ่นางเมื่อคืนบ่ได้ฝันบ่เมื่อคืน ฮะ
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
บ่ได้ฝันลืมแล้ว ลืมไวแท้นี่ เลขออกมาแลงบ่ทันแล้วนี่ ฝันมื้อหน้าบ่าวมาหาบอกบ่าวนี่เด้อ
โดย
ฝันคิ้วนะ <laughs> จักโมงอ้ายเพิ่นมาแต่ละมื้อ
5 โมง 5 โมงครึ่ง
ใกล้บ่แต่นี้ไปหาบ่อนเวียกเพิ่น
ก็ขี่ลงไปทางอันทางวัดนะคะ ในหม้องครัวนี่
โดย
หาก็ไปเฮ็ดหวังแม่เสียนี่แหละ แม่เสียแล้วก็จั่งได้ไปเฮ็ด
โดย
ไปเฮ็ดนำหมู่
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ้ามื้อนี้ก็บ่บุญก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนเนาะมานำบ่าวเสียงเพิ่นเพราะว่า ทาบทามมานำทางตั้งแต่ทางเขาพู้นแหละหนองผือเพิ่นก็เดินชี้มาทางเรือนในบ้านเด้อเพิ่นว่าเนาะแล้วก็ไปถามทางเรือนในบ้านเพิ่นก็แนะนำมานี้
อืม อืม
โดยก็เลยบ่ได้ซื้อมาหยังซ้ำเนาะบุญว่าจะไปเวียกทางอื่นก็ย้านค่ำแล้วมื้อนี้มื้อหน้าสิไป เนาะว่าสิไปเป็นทางสะพานบุญเพิ่นแถวหลัก9หลัก10นี่แหละ นะบ่เป็นหยังมื้ออื่นก็ได้ มื้อนี้อ้ายสิเอาเงินไว้ให้เจ้าซื้อ หมี่เด้อบัดเจ้ามีเบิดจากบ่เชียงเอามาให้รถสีส้มนะ เจ้าเอาไปซื้อกินเด้อ
โดย
นี่เป็นน้ำจิตน้ำใจของบ่าวบุญเองเนาะอันนี้ใบหยังลูก
ใบแสน
ใบแสนเนาะโหอยู่ได้ซะ <laughs> เจ้าจะเอาไปซื้อหยังแต่ว่าบ่าวบุญเอาเงินให้นี่ หึ ซื้อหยังลูก
ซื้อหยัง
น่าจะมักที่สุดซื้อหยัง
ซื้อของกินกับขนม
ซื้อของกินกับขนมเนาะแต่ว่าถ้าว่าบุญถามว่าได้เงินนี่ ถ้าว่าบุญถามว่าเจ้าอยากได้หยังล่ะฮู้คือฮู้ดอกพี่น้องเพิ่นอยากได้บานประตูเนาะ บานประตูไม้นะลูกเนาะ
โดย
โดยเอาซะบาบุญสาละวันมอบเงินให้เจ้า100,000 กีบเด้อ
ขอบใจ
เอาไว้ซื้อสิ่งที่จำเป็นแน่เนาะขนมบ่กินหลายเด้อกินสำหรับหนึ่งก็พอบาดเป็นหวัดไข้มาน่ะบ่มีเงินมีคำน่ะมันยากเห็นบ่
โดย
มื้อหน้าบาบุญสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อจังได๋ก็สู้ๆเด้อนางเด้ออย่าลืมคือบ่าวบอกเด้อมีฟอยล์ กวาดเฮือนเนาะให้มันสะอาดสะอ้างนะลูกเด้อ
โดย
กวาดขี้เหงื่อออกมานอกพี่ออกมาบอนพี่ก็ได้เนาะแล้วก็ เอากับไฟเนาะหรือว่าให้อ้ายเจ้าก็ได้กดไว้ให้อ้ายเจ้ายามมาเลี้ยงมาให้มันจูดเด้อ ยังบ่ลูก
โดย
มันจังสะอาดสะอ้างมันจังบ่เป็นพยาธิพะเยาเด้อ เห็นบ่
โดย
<laughs> พระชาวบุญศิลาเมื่อก่อนเด้อเสยเด้ออยู่ดีมีแห้งสู้ๆต่อไปเด้อนางเด้อ ขอบใจทั้งเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะที่พามา
โดยขอบใจคือกัน
เนาะเอาบุญกับบูเอื้อนเพิ่นจาก มาเบิ่งกันนะเพอเห็นทางคลิปเขาเสียงว่า อยากได้บานประตูพี่น้องเอ้ย เอาจังได๋ก็สู้ๆมื้อหน้า บาดบบุญมาล่ะ แม่เพิ่นแม่เจ้าใส่แพมเพิร์สบ่
ย่อเหนียวเนาะ
ย่อเหี่ยวบ่บ่ได้ใส่แพมเพิร์สผู้เฒ่าบ่
โดย ใส่เลย <laughs> เหนียวบ่ออกว่ะ
โดยเอามื้อหน้าสิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเด้อซะเด้อ
โดย
เมื่อกี้เขาไปก็บ่ได้เข้าเรือนประจำพี่น้องบ่ฮู้ว่าทางแม่จะโซนำเนาะ
โดย
มื้อหน้าก็เด้อซะเด้อ
โดย
โดยเอาอยู่ดีมีแฮงลาพี่ลาน้องกันไว้
จ้า
สบายดี
โดยสบายดีเด
สวัสดี้เด้
อพี่น้องเอ้ยโดย
อ
ไปโอเคพี่น้องเอ้ยวนกะ มอบเงินให้เพิ่นเนาะจำนวนหนึ่ง100,000 กีบเพื่อให้น้องเพิ่นช่วยซื้อกินพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้คือแม่น หัวเนาะ อันนี้ก็บ่มีคนอยู่ในเรือนเนาะสาวเพิ่นกันเนาะ
โดยไปเฮ็ดเวียก
ไปเวียกเบิดพี่น้องเอ้ย
นี่ก็ ตอนแลง
ก็เงียบก็เหงาอยู่ได้พี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่ามันน้องเพิ่นอยู่ผู้เดียวก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย น้องมันก็ยังน้อยอีก
เงียบเป็นตาย้าน
เงียบเป็นตาย้านซ้ำ เป็นอยากพี่น้องเฮือนซ่านเพิ่นกันเนาะวนได้เข้าไปเบิ่งแล้วเมื่อกี้ก็ ก็นี่เนาะมีแต่ว่าบอกน้องเพิ่นแล้วพี่น้องให้เพิ่นอนามัยเนาะมันเปื้อนย้านพยาธิพะเยาคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปซะโอเคเด้อบ๊ายบายเด้อนาง เลย น้องเพิ่นก็เป็นคนซื่อๆพี่น้องเอ้ยก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็เฮาก็จากไปเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นซ่านเพิ่นก็นำมาเบิ่งเรียบร้อยแล้วน้องน้ำผึ้งเนาะ เพิ่นว่าอยากได้ บานประตูว่าซั่นพี่น้องเอ้ย หรือว่าบานหน้าต่างพวกเอี้ยมเนาะเฮือนเพิ่นเป็นสังกะสีเสียงมันดังเพิ่นว่าย้านเนาะ โดยเอาจังได๋ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเนาะน้องน้ำผึ้งครอบครัวเพิ่น หาชีวิตของน้องเพิ่นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยจะทานใดเนาะอยากสดอยากช่วย อยากทำบุญเนาะก็ติดต่อ ทางทีมงานเฮา เข้ามาได้เนาะหรือว่าบ่บุญสารวันเข้ามาได้สองทางใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางทีมงานของเฮา ให้มาสดมาช่วยเนาะอยากทำบุญเนาะครอบครัวเพิ่นก็ ยินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะโดยเอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนได้พี่น้องเอ้ยว้าเวอยู่ได้เนาะน้องกับเอื้อยเพิ่นก็ไปแหละพี่น้องเอ้ย โดยไว้พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ให้ เข้ามาติดตามเนาะและให้กำลังใจตลอดมา ให้ทีมงานของซุมเฮาพี่น้องเอ้ยขอขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อ